สวัสดีค่ะ เก๋นะคะจาก Mazda นะคะ JP ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกนะคะ ก็วันนี้นะคะเก๋จะมาส่งมอบรถนะคะเป็น Mazda 2 ค่ะ รุ่น 1.3C นะคะ สีดำ4ประตูค่ะ เป็นทรงซีดานนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ สีนี้เรียกว่าสีดำ Jet Black ค่ะนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ สีนี้หลายคนบอกว่าอยากเห็นของ Mazda ก็วันนี้มาส่งมอบกันให้ดูกันแบบเต็มๆแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเก๋พาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะคะ ในรุ่น 1.3C นะคะ ค่ะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสไตล์ Mazda เลยค่ะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วถัดมาก็จะมีนะคะในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะคะ เวลาขับรถเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ปรับสูงต่ำให้เราด้วยเลยนะคะ ส่วนทางถัดมาก็จะเป็นล้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันเลย คันนี้นะคะล้อนะคะ จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กมาแล้วนะคะ สวยมากๆ ส่วนทางด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ในรุ่น C นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า เป็นเบาะผ้าแบบนี้ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ให้คุณลูกค้าไป นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ให้ลูกค้า นะคะ วันนี้เรามีพวงมาลัยให้ด้วยค่ะ มีช่อดอกไม้ให้ลูกค้า นะคะ เบาะผ้าเป็นสีทูโทนค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังค่ะนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าของรถของเรานะคะ วันนี้เป็นใครนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นน้องท็อปนะคะ เป็นลูกค้าของเก๋เองค่ะ น้องท็อปประกอบอาชีพอะไรเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณลูกค้าฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ผมขับ LINE MAN ครับ ครับผม
ค่ะน้องท็อปก็ขับ LINE MAN อยู่นะคะ แล้วก็ดูเป็นรถคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงเลือก Mazda เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีครับ
โอ้โห อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย อันนี้ความในใจของลูกค้าเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วงล่างดีใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเด่นของ Mazda เลยเนาะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะน้องท็อปคิดว่าการจัดไฟแนนซ์กับพี่เก๋ที่ดูแลไปนี่จัดยากไหมคิดว่ายากไหมคะ
ก็ไม่ยากครับแต่รอเอกสารจากบริษัทนานหน่อยครับ
ค่ะ ก็ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับอาชีพไลน์แมนเอกสารที่จะต้องใช้ก็ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ เอกสารก็จะมีตัวที่ยืนยันรายได้ค่ะจากไลน์แมนนะคะ หรือแอปพลิเคชันที่เราวิ่งอยู่เนาะก็แสดงรายได้ชัดเจนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ยืนยันเลยว่า เราได้รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ตัว statement มายื่นประกอบเพิ่มเนาะนะคะ ส่วนการยื่นจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีทางเรานะคะที่ช่วยดูแลในการประสานงานให้นะคะ ก็ไม่ยากเลยเนาะก็ได้รถคันนี้ไปเป็นยังไงบ้างคะดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจนะคะ ก็ขอบคุณน้องทอมมากเลยนะคะ ที่ให้พี่เกดดูแลออกรถคันนี้นะคะ ลาคุณผู้ชมกันก่อน บ๊ายบาย